โอเคค่ะ
ประลองศึกเริ่มอีกคู่หนึ่งแล้วค่ะแน่ นานาเป็นผู้รับค่ะ
Are you ready? Ready.
แน่
โอเค ตรงๆเลยนะ
แป๊บนึงนะคะยังไม่ได้ค่ะ
ตรงตรงสูงสูง
ตรงตรง
ท่ายังไม่มาค่ะท่ายังไม่มาโอเค
ท่าท่าก่อนท่าก่อนแล้วเร็ว
โอเค
โอเคโอเค
ไปกัน
ท่าของคนรับอยู่แบบนี้นะคะ
one two three
Two, three, let's go.
One, two, three, let's go.
ถั่วอยู่ไหนคะขอถั่วขอถั่วค่ะค่ะ
ถั่ว ถั่วมีสองเม็ด
เออ
จะกินได้ไหม
ถั่วสองเม็ดถั่วสองเม็ดแล้วเขาจะรับเม็ดไหนล่ะคะ
ไม่ใช่ค่ะ ถั่วสองเม็ดไม่รู้จะกินเม็ดไหนดีค่ะ ก็เลยแบบงงนิด
เอ
โอเค
นึงแต่ละ
อ
เอาเม็ดเดียวค่ะเพื่อนเอาเม็ดเดียว
รอบรอบนี้ถือว่าฟาวเอาใหม่ค่ะฟาวฟาวค่ะ
นี่ค่ะหนึ่งเม็ดล้วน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 หนึ่งเม็ดล้วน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 หนึ่งเม็ดล้วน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 โอเค
เอออันไหนไหนขอท่าของผู้รับหน่อยค่ะแน่แน่อ่าน่ะ
อืมผู้ส่งผู้ส่ง
ไอ้นี่ผู้รับผู้รับ
ไปค่ะ
แอบ
อ่ะอ่ะใครรับใครรับ
เอาเร็วๆสิผู้ส่งเนี่ยผู้รับนี่ผู้ส่งอ่า
โอเค เอาเอาท่ามาค่ะท่ามาค่ะเอาผู้ส่งได้ท่ายังคะ
โอเค
อ่ะอ่ะ นี่คือท่าโยนถั่ว เบาๆ
โอเค
มาค่ะ
Are you ready?
Ready.
แน่
อ่า
อามอนยัวปาลี
ว้า
แน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แป๊บฟาวค่ะไอโซจูอ่ะเอ้ยไอไอแม็กจูอ่ะกินให้หมดแก้วเลยเนี่ย
โยนโยนให้ใคร
ถ้า
โยนให้ใครอ่ะ
ถ้าแรงไม่มีขนาดนี้แม็กจูหมดแก้วค่ะอ่า
พี่เหรอ
เออ
โอ้ย
โยนให้ใครถ้าโยนอย่างนี้ให้ตัวเอง
แป๊บนึงนะคะ
โยนให้ตัวเองก็ได้
อ่ะอ่ะโอเคค่ะ
โอเค โอเคนะ
อ่า
หนึ่งสองสาม
แบบไม่ขอขอถั่ว ขอถั่วค่ะ
โอ๊ยเหนื่อย
ขอถั่วหน่อยค่ะ
เดี๋ยว ขอเวลาอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งวินาทีเท่านั้น
เมื่อกี้ซ้อม เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม
เมื่อกี้สอบโอเคตอนนี้โอเคแล้ว
โอเคค่ะ ท่ามาค่ะท่ามา อ่ะอ่า ต้องมีท่านะคะถ้าไม่มีท่าโยนไม่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะ ขอถั่ว อ่าโอเคค่ะ